สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวก่อนเกมนะครับ นัดวัตฟอร์ดพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันกันนะครับผม สถานการณ์ของ Wolves ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างย่ำแย่แล้วนะครับ ต้องการคะแนนอย่างมากเลยนะครับในเกมนี้ อันดับของ Wolves ล่าสุดนะครับอยู่ที่อันดับ สิบแปด นะครับ อยู่ในโซนตกชั้นเลยด้วยซ้ำนะครับ ยังไม่มีแต้มสักแต้มเดียวแล้วก็ยังยิงไม่ได้สักประตูนะครับ ก็เกมนี้หลายคนก็คาดหวังนะครับ ว่าจะเป็นเกมแรกที่ Wolves สามารถยิงประตูแรกของตัวเองได้นะครับผม ก็เรามาดูความพร้อมของ Wolves กันนะครับ ตอนนี้ก็ อย่างแรกเลยอัปเดตเรื่องของราอูล คิมิเนสนะครับผม ล่าสุดที่มีข่าวบอกว่าอาจจะโดนแบนนะครับ จากการที่ Wolves ไม่ปล่อยตัวไปให้กับทีมชาติเม็กซิโกนะครับในการเล่นให้กับทีมชาติก็ล่าสุดเหมือนจะเคลียร์กันได้แล้วนะครับ ผมก็บุญลานะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเองว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะใช้ราอูล คิมิเนสได้ในเกมนัดกับวัตฟอร์ดนะครับผม ก็น่าจะพร้อมนะครับผม ส่วนตัวผู้เล่นที่ไปรับใช้ชาตินะครับ ก็กลับมากันครบนะครับ ไม่มีอาการบาดเจ็บติดตัวมานะครับผม แล้วก็มีหวังฮิชานะครับแอสซิสต์ได้ด้วย แล้วก็มีจามูตินโญ่นะครับ ได้ปลอกแขนกัปตันทีมนะครับจากโรนัลโดด้วยนะครับที่โรนัลโดเจ็บไปนะครับ ก็ ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมนะครับ แล้วก็พาโปรตุเกสนะครับเอาชนะได้สองเกมเลยนะครับผม ส่วนนักเตะคนอื่นอย่างวิลลี่บูลลี่เจสันมัสคิล่าที่เพิ่งหายเจ็บตอนนี้ก็ฟิตแล้วนะครับผมลงสนามกันไปแล้วทั้งคู่นะครับน่าจะฟิตพร้อมสมบูรณ์นะครับผมตัวที่เจ็บอยู่ก็จะมีจอห์นนี่แคสโตนะครับแล้วก็เหมือนเอ่อมีบูโน่จาบูโน่จอดาวด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ตัวหลักในซีซั่นนี้นะครับผม ก็ ผมเรียกแล้วเรามาดูเรื่องของแผนการเล่นกันหน่อยดีกว่านะครับผม แผนการเล่นในเกมนี้นะครับก็ค่อนข้างเดาใจบูโน่ลาสยากอยู่นะครับผมเกมนี้ก็หลังจากที่สามเกมแรกนะครับเจอกับทีมใหญ่ก็ใช้ สามสี่สาม มาโดยตลอดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าพอมาเจอกับทีมในระดับที่เล็กลงมานะผมจะเปลี่ยนรูปแบบไปใช้แบบอื่นหรือเปล่า รูปแบบอื่นที่เคยมีการใช้ของบูโน่ลาสก็จะมี สี่สอง นะครับที่ใช้กับเบนฟิก้านะครับผมยุคร้อยประตู แล้วก็มีสี่มี สาม สี่ หนึ่ง สอง ด้วยนะครับที่เอาไปเล่นกับบอลถ้วยนะครับผมคาราบาวครับ ก็ต้องดูว่าบูโน่ลาสจะอยากใช้อะไรนะครับผม ออปชันในการใช้หลังตอนนี้ก็ค่อนข้างเพิ่มมาเยอะแล้วนะครับผมก็ คุณภาพน่าจะดีขึ้นมากว่าหลังเซตสามคนที่เคยใช้นะครับผมจากการได้วิลโลเบลลี่กลับมาแล้วก็มีเอ่อมอสกิล่ากลับมาด้วยนะครับผมก็มีออปชันตรงนี้ส่วนตัวรุกก็ได้หวังฮิชานมาเพิ่มก็น่าจะเพิ่มออปชันในการใช้งานอะไรได้หลากหลายอยู่แหละครับผม ทีนี้ในฝั่งของ วัตฟอร์ดก็ต้องบอกว่าวัตฟอร์ดเนี่ยก็ สถานการณ์ของวัตฟอร์ดนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีกว่าเราในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเล่นไปสามนัดนะครับผมมีสามแต้มนะครับได้จากการชนะเอ่อแอสตันวิลล่านะครับในเกมนัดแรกเลยยิงกันไปสามประตูต่อสองเลยนะครับผมเกมนั้นแต่สองเกมหลังก็มีไปแพ้สเปอร์นะครับผมกับไปแพ้ไบรตันนะครับผม อย่างละลูกสองลูกนะครับผมก็ สถานการณ์ทีมวัตฟอร์ดก็อยู่ในจุดที่โอเคนะครับสำหรับพวกเขา ตัวเก่งก็เดิมๆนะครับผมอิสเมลาซามีโจโจคิงเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมมีซิสโก้ที่เพิ่งไปด้วย ที่เพิ่งย้ายเข้าไปก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับผมตรงจุดนี้ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเขาจะจัดตัวมายังไงแต่ก็ ในส่วนของ Wolves ก็ผมว่าพร้อมที่จะเจอกับวัตฟอร์ดค่อนข้างโอเคเลยครับ ความพร้อมโดยรวมผมให้ไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมค่อนข้างพร้อมอย่างมากในเกมนี้ จุดที่น่าสนใจในเกมนี้ก็คือบูโนลาสเนี่ยมีการกล่าวถึง หวังฮีชานนะครับผมก่อนเกมด้วยว่าเขาเนี่ยจะเอาหวังฮีชานเนี่ยไปกับทีมด้วยในเกมนี้แน่นอน แม้จะเพิ่งซ้อมไปแค่ได้แค่สองวันนะครับผมแต่ก็น่าจะมีโอกาสได้ลงครับผมหวังฮีชานในเกมนี้ แล้วก็เขาเชื่อมั่นว่าการเล่นของหวังฮีชานเนี่ยจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ แล้วก็ สไตล์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างน่าตื่นเต้น แล้วก็ทำให้แฟนๆมีความสุขได้นะครับผม ก็มีฉายาที่เขาเรียกกันว่าเป็นอาดาม่าแห่งเกาหลีเลยนะครับผมหวังฮีชานก็คือค่อนข้างมีความเร็วแล้วก็แข็งแกร่งในตัวด้วยนะครับผมตอนนี้ก็น่าสนใจแล้วครับผมว่าพอเข้ามาแล้วจะทำอะไรได้ ก็ผมเชื่อว่าเกมนี้ Wolves จะบุกใส่นะครับผมเหมือนเกมสามเกมแรกที่ทำมานะครับ จะพยายามสร้างโอกาสให้มากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำนะครับผม แล้วก็ ดูมีโอกาสที่จะยิงประตูได้มากที่สุดแล้วนะครับผมในบรรดาสามเกมสี่เกมที่ผ่านมาตรงนี้ ก็ต้องหวังให้ยิงประตูได้แล้วผมในเกมนี้ ก็รายละเอียดการถ่ายทอดสดนะครับผมเกมนี้จะถ่ายทอดสดในวันเสาร์นะครับผมเวลาสามทุ่มนะครับผมก็เตะพร้อมกันหลายคู่เลยนะครับผมวันเสาร์นี้ เอ่อช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับจะมีช่องของ True Premier HD ห้า นะครับผมก็ลองไปติดตามกันได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับ